ชีวิตที่แสนหวาน Dolce Vita เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนทำงานที่สวนหลังบ้านกันค่ะ สวัสดีทุกท่านจากเครมาอิตาลีค่ะ เดือนกุมภาพันธ์ของอิตาลีเนี่ยยังอยู่ในช่วงฤดูหนาว แต่ถ้าใครจะปลูกผักหรือว่า plan จะเพาะเมล็ดนะคะ จะต้องเริ่มทำในช่วงเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็เดือนมีนาค่ะ ที่อิตาลีนะคะ ลักษณะคล้ายๆประเทศไทยเลยค่ะ ส่วนทางเหนือเนี่ยจะติดกับพวกเทือกเขาเอลป์นะคะ ส่วนตอนใต้นี่จะยื่นลงไปในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน สภาพตอนเหนือกับตอนใต้ก็เลยค่อนข้างที่จะต่างกันหน่อยค่ะ โดยทางตอนเหนือนี่จะมีอากาศหนาวที่ยาวนานกว่าทางตอนใต้ พวกพืชผักผลไม้เนี่ยเขาจะชอบแสงแดดแล้วก็อากาศอุ่นค่ะ ก็เลยทำให้ทางตอนใต้เนี่ยขึ้นชื่อสุดๆเกี่ยวกับผลไม้อย่างมะเขือเทศหรือว่าส้มแล้วก็มะนาวค่ะ อย่างวันนี้อากาศดีค่ะ อากาศอุ่นขึ้นนะคะ มีแสงแดดแป้งก็เลยใช้เวลาที่เหลือจากการทำงานบ้านเนี่ยมาทำสวนค่ะ อาทิตย์ก่อนหน้านี้เราได้ทำการถอนวัชพืชแล้วก็ตัดหญ้าที่แห้งตายบางส่วนออกไปแล้ว ไม่ได้จ้างคนสวนมาทำสวนนะนะคะ ก็ทำเองก็เลยต้องทยอยทำวันละนิดวันละหน่อย อีกอย่างวันนี้เราเอาดินมาลงค่ะ เพื่อที่จะเตรียมปลูกหญ้า ปีก่อนเนี่ยคุณเฟเด้คิดว่าอยากให้ร้านมารื้อหญ้าตรงนี้ออกแล้วก็ปลูกหญ้าเซตใหม่ แต่ฤดูหนาวที่นี่ค่อนข้างที่จะชื้นแล้วก็มีแดดน้อย ถึงจะปลูกหญ้าเซตใหม่จ่ายแพงยังไงก็สวยเฉพาะช่วงซัมเมอร์ค่ะ เข้าฤดูหนาวก็ตายเหมือนเดิม เลยตกลงกันว่าช่วงเดือนกุมภามีนาเนี่ยเราจะเตรียมสนามหญ้าเอาดินมาลงบ้างแล้วก็หว่านเมล็ดหญ้ากันค่ะ ไม่ได้คาดหวังนะคะว่าหญ้าจะโตสวยแต่ว่าให้พอเขียวๆก็พอค่ะ ชื่อของฤดูกาลต่างๆก็ตั้งตามสภาพสิ่งแวดล้อมเลยค่ะ อย่างนี้จะเข้าฤดูใบไม้ผลินะคะ ต้นกุหลาบแป้งก็เริ่มแตกหน่อแล้วค่ะ แป้งปลูกกุหลาบมาเข้าปีที่สามแล้วนะคะ ต้นนี้ปลูกเองกับมือเลย แต่เพิ่งมาเริ่มทำคลิปได้ไม่กี่เดือนนี้เองค่ะ เดี๋ยวซัมเมอร์นี้แป้งจะอวดต้นไม้ในสวนแป้งกันนะคะ วัชพืชที่ถอนทิ้งอาทิตย์ที่แล้วก็เริ่มโตอีกแล้วค่ะ ก็ตื่นเช้ามาทุกเช้าถ้าอากาศไม่หนาวมากก็มาดึงถอนทีละต้น ตอนแรกว่าจะซื้อบูททำสวนนะคะ แต่พอดีว่ามีรองเท้าใส่วิ่งที่ไม่ได้ออกไปวิ่งเลย ก็เลยเอามาใช้ค่ะ ดินที่แป้งซื้อมาเนี่ยแป้งซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ทยอยซื้อตามโปรโมชั่น ถ้ามีโปรโมชั่นก็ค่อยซื้อ ทยอยซื้อทยอยเติมค่อยๆทำค่ะ สวนบ้านเราเองไม่รีบ และถุงที่เห็นนี่คือถุงเมล็ดหญ้าค่ะ เดี๋ยวแป้งจะเอามาหว่านนะคะ หลังจากเตรียมดินแล้ว คิดว่าถุงนึงน่าจะพอค่ะ เพราะว่าสวนเราไม่เยอะมาก แล้วก็จะลงเฉพาะบางส่วนที่หญ้ามันหายไป ถ้ารอบหน้าไปซูเปอร์มาร์เก็ตเจอลดราคาอีกก็เดี๋ยวค่อยซื้อมาเติมค่ะ แป้งกับเฟเด้มี plan กลับไทยช่วงเดือนมีนาหนึ่งเดือนค่ะ อยู่ที่อิตาลีเนี่ยแป้งจะ save budget ไปเที่ยวรอบๆอิตาลีบ้าง ไปเที่ยวต่างประเทศบ้าง แต่ว่าจะเหลือ budget กลับไปที่ประเทศไทยด้วย ช่วงที่เรากลับเนี่ยจะเป็นช่วงที่อากาศที่อิตาลียังจะหนาวเย็นอยู่ แล้วเราก็จะทำการหนีอากาศหนาวที่ประเทศอิตาลีกลับไปเที่ยวซัมเมอร์ที่ประเทศไทย พอครบหนึ่งเดือนค่ะจากประเทศไทยกลับมาที่ประเทศอิตาลี อิตาลีก็จะเริ่มอุ่นขึ้นแล้ว กลับประเทศไทยหนึ่งเดือนเฟเด้ทำงานยังไง เฟเด้ก็ยังทำงานอยู่ค่ะ จะมีลาแค่ไม่กี่อาทิตย์ แล้วนอกนั้นก็จะเป็น work from home ทำงานจากประเทศไทย เดี๋ยววันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศทำอาหารอะไรที่ค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงกันค่ะ ในภาษาอิตาเลียนจะเรียกเมนูนี้ว่า polpette หรือว่า meatball เอาเข้าใจง่ายๆ ลูกชิ้นเนื้ออิตาเลียนค่ะ จากหนังสืออาหารปรุงคนนะคะ เขาเล่าว่า meatball ของอิตาเลียนเนี่ยกำเนิดจริงๆมาจากทางตอนใต้ของอิตาลีค่ะ เมนูนี้ถือว่าเป็นอาหารจานหลักหรือว่า main course เลยค่ะ เพราะว่าวัตถุดิบเนี่ยทำจากเนื้อที่ค่อนข้างที่จะมีราคาแพง ต้นกำเนิดเนี่ยมันก็หลายปีมาก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ ในอดีตเนี่ยเนื้อสัตว์นี้เป็นสิ่งหายากค่ะ ก็เลยทำให้มีราคาสูง อาหารที่ทำจากเนื้อก็เลยกลายเป็นอาหารที่หรูหราราคาแพง มีใครเคยได้ยินสปาเกตตี้มีทบอลไหมคะ นั่นไม่ใช่อาหารอิตาเลียนค่ะ แต่เป็นอาหารของคนอเมริกัน แต่ก่อนแป้งก็ไม่รู้ค่ะ จนเป็นประเด็นให้ได้มาค้นคว้าแล้วก็มาเจอเรื่องราวนี้มาเล่าให้ฟัง เริ่มจากในช่วงคศหนึ่งแปดแปดศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าสองศูนย์ แคว้นต่างๆ หรือว่าภูมิภาคต่างๆในอิตาลีเนี่ยเพิ่งจะรวมกันเป็นประเทศอิตาลีได้ไม่นานค่ะ พอเปลี่ยนการปกครองต่างๆนะคะทำให้เศรษฐกิจตอนนั้นก็ยังไม่ได้เฟื่องฟูค่ะทำให้มีคนจนเยอะ มีคนจำนวนมากกว่า สี่ ล้านคนนะคะ ได้อพยพไปยังอเมริกาชาติมหาอำนาจในขณะนั้น คนอิตาเลียนที่ย้ายไปที่อเมริกาเนี่ยก็ลงหลักปักฐานในแถบตะวันออกเฉียงเหนือโดยเฉพาะนิวยอร์กค่ะ คงจะ feel เหมือนคนจีนที่เขาข้ามแม่น้ำข้ามมหาสมุทรมาปักหลักปักฐานที่ประเทศไทย เขาบอกว่าในจำนวนผู้อพยพกว่า สี่ ล้านคนนี้นะคะ โดยเฉพาะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นคนจากภาคใต้ของอิตาลี ตอนใต้ของอิตาลีเนี่ยขึ้นชื่อเลยนะคะว่าอาหารแซ่บค่ะ พิซซ่าก็มาจากนั่นค่ะ และแน่นอนค่ะว่าคนอพยพเนี่ยเขาก็จะทานอาหารอิตาเลียนกัน มันก็เลยกลายเป็นการเผยแพร่อาหารอิตาเลียนจากการอพยพไปอยู่ที่อเมริกา เดี๋ยวเราจะเจาะเฉพาะ meatball อย่างเดียวนะคะ คนอิตาเลียนที่อพยพมาที่อเมริกาเนี่ยก็มาค้นพบว่าที่นี่เขาฮิตกินเนื้อมากๆค่ะ เนื้อสัตว์นี่หาได้ง่ายๆเลยเพราะว่าเขาทำเป็น factory มีการเลี้ยงในโรงเรือนขนาดใหญ่ค่ะทำให้เนื้อนี่มีราคาถูก แล้วส่วนมะเขือเทศเนี่ยอิตาลีก็เป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ค่ะ เพราะว่ามีแหล่งเพาะปลูกมะเขือเทศชั้นดี อย่างที่ทราบๆกันดีใช่ไหมคะว่ามะเขือเทศจากซิซิลีนี่คือ the best ของมะเขือเทศเลยค่ะ มะเขือเทศจากอิตาลีส่งออกมาที่อเมริกานะคะทำให้มีมะเขือเทศบรรจุกระป๋องส่งออกไปต่างประเทศค่ะ ถ้าใครอยู่ที่อเมริกาอยากจะทานมะเขือเทศจากอิตาลีพลิกกระป๋องเลยนะคะว่าเขานำเข้ามะเขือเทศจากไหน พอมีวัตถุดิบสองอย่างนี้นะคะ เนื้อที่ราคาถูกแล้วก็มะเขือเทศจากอิตาลี อิตาเลียนที่อพยพไปที่อเมริกาเวลาคิดถึงบ้านก็จะทำ meatball กัน เริ่มจากทำกันทานเองที่บ้านภายในครอบครัวค่ะ แล้วก็พัฒนามาทำขาย แต่ด้วยความที่ meatball อย่างเดียวมันทำให้หายคิดถึงบ้านที่อิตาลีไม่ได้ เขาก็เลยมีเส้นพาสต้าขึ้นมาค่ะ เอาเส้นพาสต้ามาใส่ meatball ก็เลยกลายเป็นพาสต้า meatball เมนูนี้ฮิตมากๆค่ะในหมู่อเมริกันอิตาเลียนนะคะ แล้วก็เผยแผ่ออกมาทั่วโลกค่ะฮิตทานกัน ด้วยความที่อเมริกันเขามีวัฒนธรรมการทานแบบเป็น portion ใหญ่ๆ ทานเยอะทานจุ ถ้าเป็น meatball อย่างเดียวน่าจะไม่อิ่มค่ะ พอมีพาสต้า meatball เข้าไปด้วยทั้งพาสต้าทั้งเนื้อ ก็เลยกลายเป็นอาหารจานเด็ดเพราะว่าหนึ่งอิ่มค่ะสองอร่อยถูกปากทั้งมะเขือเทศทั้งเนื้อแล้วก็เส้นสปาเกตตี คนที่เขาไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนนะคะ ก็จะเข้าใจผิดกันไปบ้างค่ะว่าสปาเกตตี้ meatball เนี่ยเป็นอาหารอิตาเลียน แป้งก็ปล่อยไก่ค่ะ ครั้งแรกที่เฟเด้ทำ meatball ให้ก็ถามเฟเด้ไปนะคะว่าอ้าจะทำสปาเกตตี้ meatball หรอ คือมันจังหวะโบ๊ะบะมากๆค่ะ เพราะว่าอิตาเลียนทางบ้านหันมามองหน้าแป้งว่าคุณพูดอะไรออกมา อันนี้ความเห็นจากคนอิตาเลียนแท้ๆนะคะ เขาบอกว่าความอร่อยของอาหารอิตาเลียนเนี่ยมันทำให้คนอเมริกัน crazy จากเมนูอาหารสองเมนูเมนู meatball แล้วก็เมนูพาสต้าสปาเกตตีอยากกินทั้งหมดสองเมนูก็เลยเอามารวมกัน ต่อไปนี้เรามาเข้าใจกันใหม่ค่ะว่าสปาเกตตี meatball เนี่ยไม่มีในอิตาลีนะคะ แล้วอย่าไปเผลอสั่งที่ร้านอาหารนะคะ เพราะว่าคนอิตาเลียนเนี่ยค่อนข้างที่จะซีเรียสหน่อยเกี่ยวกับการทานอาหาร คนอิตาเลียนเนี่ยเขาจะเป็นคนชิลๆค่ะ แต่ว่าจะซีเรียสเรื่องการทานอาหาร แล้วก็ด่าเก่งมากๆเลยนะคะ ตัวมีทบอลเนี่ยถ้าเราปั้นเสร็จแล้วเนี่ยสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้ประมาณสามวันนะคะ เวลาจะเอามาทานก็เอามาทอดค่ะ เราก็มาเตรียมซอสแบบนี้เลย ตั้งกระทะใส่ olive oil แล้วใส่กระเทียมสัก สี่ห้ากลีบนะคะ ตามด้วยซอสมะเขือเทศแบบสูตรเข้มข้นค่ะ แป้งเลือกใช้เป็นแบบขวดค่ะ ไม่ใช่แบบกระป๋อง เราจะทานมีทบอลคู่กับขนมปังนะคะ ถ้าใครไม่อิ่มเนี่ยห้ามใส่สปาเกตตี้นะคะ แต่ว่าใช้ขนมปังเนี่ยจุ่มทานกับซอสได้เลยค่ะ ใครที่ดูวิธีการทำไม่ทันเนี่ยกด pause ไว้เป็นระยะระยะเลยนะคะ แป้งเลือกที่จะเล่าเรื่องสปาเกตตี้มีทบอลแทนการพากย์เสียงวิธีการทำค่ะ เพราะคิดว่าในอินเทอร์เน็ตเนี่ยวิธีการทำมีทบอลมีหลายสูตรมากๆแล้ว แป้งเลยมาแชร์เรื่องตลกเรื่องเล่าสปาเกตตี้มีทบอลแทนค่ะ พอซอสมะเขือเทศของเราได้ที่แล้วนะคะ ทำการตักกระเทียมออกค่ะ แล้วก็ใส่มีทบอลที่เราทอดไว้ลงไป พลิกไปพลิกมาสักหน่อยนะคะ ประมาณ ห้า นาทีปิดแก๊สแล้วเตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ บ้านนี้จะชอบเสิร์ฟเป็น portion เล็กๆนะคะ ถ้าไม่อิ่มค่อยตักเพิ่ม แต่แป้งโมโหค่ะ ขี้เกียจลุกขึ้นมาตักก็เลยบอกว่าอ่ะเสิร์ฟให้ฉันสี่ลูกนะ คุณจะกินสามลูกก็เรื่องของคุณ สรุปตักให้นะคะ แต่ว่าก็งอนค่ะ โกรธนะคะ มื้อเย็นเนี่ยไม่คุยกับแป้งเลย คุณเฟเดนี่ดีหมดทุกอย่างค่ะ ยกเว้นเรื่องนี้นะคะ จุกจิกชะมัดเลย ใครจะมีแฟนอิตาเลียนเช็คดีๆนะคะ ว่าถ้าจุกจิกแบบนี้คุณจะรับได้หรือเปล่า เข้าสู่ช่วงเมนูล้างปากค่ะ วันนี้ดื่มเบาๆนะคะ เป็นอมาเรโต เป็นเหล้าหวานที่ทำจากอัลมอนด์เมล็ดแอปริคอต วันนี้ Dolce Vita ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ